สวัสดีครับคุณผู้ฟังทาง FM99 ActiveRadio คลื่นเมืองไทยแข็งแรงครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเกาะกระแสกีฬาไทยกับผมนนท์รัศมี วิมลดารากรครับวันนี้นี่มีผลงานของนักกีฬาไทยให้ติดตามกันหลายรายการเลยนะครับ ไม่รอช้าครับเริ่มกันเลยกับการแข่งขันที่เพิ่งจบลงไปสดๆร้อนๆนะครับ นั่นก็คือการแข่งขันแบดมินตัน China Master 2025 ระดับ World Tour Super 750 ที่เมืองเซินเจิ้นสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ เจ้าวิวกุลวุฒิวิทิตสารครับเพิ่งจะลงสนามเสร็จสิ้นลงไปในรอบก่อนรองชนะเลิศประเภทชายเดี่ยวครับ เจอกับคริสโตโปปอฟครับมือ 10 ของโลกจากฝรั่งเศสซึ่ง เจ้าวิวเนี่ยเป็นมือวางอันดับ 3 ของรายการเลยนะครับก็ถือว่า อันดับโลกก็ดีกว่านะครับ แล้วก็ อันดับในการแข่งขันครั้งนี้ก็ดีกว่านะครับแต่ว่าเกมแรกเนี่ยโปปอฟเปิดเกมได้อย่างยอดเยี่ยมครับแล้วก็ทำเกมได้เหนือกว่าชัดเจน ทำให้เอาชนะเกมแรกไป 21-11 นะครับค่อนข้างขาดทีเดียว ในเกมที่ 2 เจ้าวิวเริ่มมีอาการตึงจนเล่นไม่ออกครับจนตามหลังในครึ่งเกม 2 ที่ 4-11 แล้วเจ้าวิวก็ได้ขอ retire ครับออกจากการแข่งขันจากอาการบาดเจ็บ ส่งผลให้ต้องหยุดเส้นทางอยู่เพียงแค่รอบ 8 คนสุดท้ายเท่านั้นเองนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเจอกันมา 2 ครั้งผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ นะครับซึ่ง ครั้งแรกที่เจอกันเนี่ยย้อนกลับไปปี 2023 เจ้าวิวชนะไป 2 เกมรวดเลย นะครับ ส่วนครั้งที่ 2 ที่เจอกันเนี่ย ย้อนกลับไปปี 2023 เช่นเดียวกันนะครับแต่เป็นช่วงปลายปี ปรากฏว่าครั้งนั้นเนี่ยเล่นกัน 3 เกมนะครับและ ก็ได้กันไปฝ่ายละ 1 เกมนะครับเกมแรกเจ้าวิวได้ก่อนเกมที่ 2 เป็นของโปปอฟแต่ว่าเกมที่ 3 เจ้าวิวก็เจ็บขอถอนตัว นะครับเท่ากับว่า 2 ครั้งหลังสุดที่เจอกันนี่เจ้าวิว แพ้เพราะว่าอาการบาดเจ็บ นะครับแหมก็เท่ากับว่าเคยเจอกันเต็มแมตช์แค่ครั้งเดียว นะครับซึ่งครั้งนั้นเจ้าวิวชนะไปได้ด้วยนะ ในการแข่งขันสิงคโปร์โอเพ่นช่วงกลางปี 2023 นะครับแหมก็น่าเสียดายเดี๋ยวต้องตามกันต่อนะครับว่าเจ้าวิวนี่จะ เจ็บมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าล่าสุดสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย ก็ได้ประกาศรายชื่อนักแบดมินตันชุดสู้ศึกซีเกมส์ออกมาแล้วนะครับที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพแล้วก็นำทัพโดย เจ้าวิวกุลวุฒิวิทิตสารนั่นเองนะครับแม่ก็เดี๋ยวจะมาลงรายละเอียด ใน รายชื่อของนักกีฬาคนอื่นๆต่อนะครับแต่เดี๋ยวขออนุญาตไป พูดถึงผลในประเภทคู่ผสมก่อนนะครับสำหรับ แบดมินตันไชน่ามาสเตอร์ที่จีนรายการนี้นะครับ ก็ เรา มีแข่งไปก่อนหน้านี้ในช่วงเช้า2คู่นะครับในประเภทคู่ผสม ปรากฏว่าชนะ1คู่แล้วก็แพ้1คู่นะครับ โดยในรอบ8คน คู่ของบาสเดชาพลโพวรานุเคราะห์กับเฟรมสุพิศราเพียวสัมพรานครับ คู่ผสมมืออันดับ4ของโลกและมือวางอันดับ4ของรายการเจอกันเป็นครั้งที่4กับเย่หงเว่ยแล้วก็นิโคกอนซาเลสชานมืออันดับ18ของโลกจากไต้หวันครับซึ่ง3ครั้งที่ดวลกันมาในปีนี้คู่ของไทยเป็นฝ่ายชนะไป2เกมรวดทุกครั้งเลยนะครับ แมตช์นี้ผลปรากฏว่าบาสเฟมยังเหนือกว่าครับย้ำชัยไป2เกมรวดเลยคะแนนขาดเลยครับ 21-13 แล้วก็ 21-12 ใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เข้ารอบรองชนะเลิศไปเจอกับเจียงเจิ้นปังและเว่ยหยาซินครับมืออันดับ2ของโลกจากจีน ที่เฉือนชนะคู่ของไตเติ้ลรุธนภักดิ์อูบทองกับเจนเชิญนิชาสุดใจประภารัตน์ มืออันดับ16ของโลกไป2-1เกมครับ 20-22 21-18 แล้วก็ 21-18 นะครับก็เท่ากับว่าคู่ของบาสเฟมได้ไปต่อส่วนคู่ของไตเติ้ลกับเจนก็หยุดอยู่เพียงแค่รอบ8คนสุดท้ายนะครับ โดยสถิติ การเจอกันของคู่ของบาสเฟมกับ คู่ของจีน ที่จะเจอกันพรุ่งนี้นะครับเจียงเจิ้นปังกับเว่ยหยาซิน เจอกันมา2ครั้งผัดแพ้ผัดชนะนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะเป็นวันของใคร นะครับเท่ากับว่าในการแข่งขัน China Master รายการระดับ World Tour Super 750 ที่เมืองเซินเจิ้นสาธารณรัฐประชาชนจีน เหลือบาสเฟมคู่เดียวนะครับใน การแข่งขันรอบ รองชนะเลิศวันพรุ่งนี้นะครับก็ รอติดตามเชียร์กันได้นะครับเวลายังไม่ออกนะยังไม่รู้ว่าจะแข่งกี่โมงนะครับส่วนเรื่องของนักกีฬาแบดมินตันไทยชุดสู้ศึกซีเกมส์นะครับเมื่อสักครู่นี้มีพูดถึงไปแล้วว่า เจ้าวิวกุลวุฒิวิทิสารนี่นำทัพมาเลยนะครับ แต่ว่าตอนประกาศนี่ยังไม่ได้รู้ว่าเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บ ในการแข่งขันที่เพิ่งจบลงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็นอกเหนือจากเจ้าวิวแล้วเนี่ย ก็จะมีเมรัชนกอินทนนท์แล้วก็หมิวพรปวีช่อชูวงศ์ที่ จะ ลงเล่นในนามทีมชาติไทยในซีเกมส์ครั้งนี้นะครับ สำหรับรายชื่อนักกีฬาชายจำนวน10คนและนักกีฬาหญิง10คนของไทยในซีเกมส์ครั้งนี้ครับ นักกีฬาชายก็จะมีวิวกุลวุฒิวิทิสารครับกันกันตพลหวังเจริญอัปเปอร์วงซับอิน ฮิคคิวพนิชพลธีรรัศกุลครับบาสเดชาพลพัวรานุเคราะห์สกายกิตตินุพงษ์เกตเรนโอโมภคพลธีรรัศกุลเจ้าพีพีรชัยสุขพันธ์ ไตเติ้ลรุธนภักดิ์อุบทองและเอ็มสุภักจอมเกาะนะครับ ส่วน นักกีฬาหญิงประกอบด้วยหมิวพรปวีช่อชูวงศ์ครับเมสุพนิดาเกตทองเมรัชนกอินทนนท์ครีมบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์ มุกออนิชาจงสถาพรพันธ์แอนฟิลสุกฤตาสุวัชชัย มูนาเบญญาภาเอี่ยมสะอาดปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย เฟรมสุพิศราเพียวสามพรานและเจนเชนิชาสุดใจประภารัตน์นะครับนี่ก็คือรายชื่อนักกีฬาแบดมินตันไทย ชาย 10 คนและหญิง 10 คนครับที่จะแข่งซีเกมส์ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ เรื่องของ แบดมินตันครบถ้วนนะครับ ทั้งผลการแข่งขัน China Master แล้วก็ต่อด้วยรายชื่อนักแบดไทยที่จะ ลงแข่งใน ซีเกมส์นะครับ ไปต่อกันที่เรื่องของกอล์ฟกันบ้างนะครับก็ สำหรับ การแข่งขันสิงห์ SAT ไทย LPGA Master นัดปิดฤดูกาลไทย LPGA ทัวร์ 2025 ที่สนามสิงห์ปาร์คขอนแก่นกอล์ฟคลับ เมื่อวานที่ผ่านมานะครับหลังจบรอบแรกเนี่ยปรากฏว่า นักกอล์ฟสาว 9 คน ทำสกอร์เข้ามาเท่ากันคนละ2อันเดอร์พาร์70นะครับขึ้นเป็นผู้นำร่วมกันครั้งแรก มากเป็นประวัติศาสตร์ไทย LPGA ทัวร์เลยครับที่จัดแข่งมาเป็นปีที่ 18 โดย ทั้ง 9 รายแบ่งเป็นที่จบในช่วงเช้า นะครับแล้วก็จบในช่วงบ่ายเพราะว่า เมื่อวานนี้เล่นกัน ในช่วงที่ สภาพอากาศไม่ดีฝนตกทั้งคืนจนถึงเช้าเลยนะครับ ก็ผู้นำมีแพรวนนทรักษ์ณัฐริกาเสนสายและฟลอเรนซ์ยีวอนไบเซราจากฟิลิปปินส์นี่คือ พวกที่จบในช่วงเช้านะครับแล้วก็พวกที่จบในช่วงบ่ายก็จะมีพันพกา พันธุมะบำรุง วินนี่อึ้งจากมาเลเซียครับปรินเซส ซูเพรัลจากฟิลิปปินส์ กุลธิดาพรามพันธ์ ชนชีวาวงรัตน์และพิสิทธิ์ขวัญผู้รัตนโอภา นะครับนี่คือผู้นำ9คนที่ทำสกอร์มาเท่ากันที่2อันเดอร์พาร์70นะครับส่วนอันดับ10ร่วมตามหลังผู้นำสโตรกเดียวเนี่ยมี3คนก็คือธันรดาปิดดอน กุสุมามีชัย เล็กชุกอันนักกอล์ฟสมัครเล่นจากเวียดนามที่คนละ1อันเดอร์พาร์71นั่นเองนะครับ ส่วน กอล์ฟ รายการต่อไปนะครับเป็นการแข่งขันกอล์ฟอาชีพอาวุโส ไทยซีเนียร์ทัวร์รายการ SAT NSDF ไทยซีเนียร์ทัวร์ครับแข่งขันที่สนามอัลไพน์กอล์ฟรีสอร์ทเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน เล่น stroke play นะครับแบบพาร์ 72 ระยะ 6,487 หลา จบรอบ 2 เมื่อวานนี้ก่อนมีการตัดตัวนักกอล์ฟที่สกอร์รวม 8 โอเวอร์พาร์ 152 เนี่ยเหลือผู้เล่นสู่รอบชิงชนะเลิศรวม 60 คนด้วยกัน นะครับ โดยที่จบเกมวันที่ 2 ผู้นำเปลี่ยนมือครับอุดรดวงเดชานักกอล์ฟจากเชียงใหม่ที่ออกสตาร์ตตามผู้นำ3 stroke ก่อนเปิดเกม 8 หลุมแรกด้วย 4 เบอร์ดี้ที่หลุม 1 หลุม 4 หลุม 5 และหลุม 7 ก่อนที่หลุม 9 พาร์ 5 จะยิงช็อต 2 ตกที่ขอบ fringe แล้วก็ พัตระยะ 1 คันธงลงเป็นอีเกิลครับ 9 หลุมสุดท้ายทำอีก 3 เบอร์ดี้ แล้วก็หลุม 17 พาร์ 4 ต้องชิปขึ้นกรีนเข้าไปเซฟพาร์ระยะ 6 ฟุตไม่ลง นะครับแต่มาได้เบอร์ดี้คืนปิดท้ายที่หลุม 18 พาร์ 5 จบเกมด้วยสกอร์ 7 อันเดอร์พาร์ 65 รวม 2 วันนี่ 13 อันเดอร์พาร์ 131 นะครับ ก็ เจ้าตัวเคยคว้าแชมป์ที่นี่มาแล้วนะด้วยสกอร์ 19 อันเดอร์เมื่อ 2 ปีที่แล้ว นะครับ ก็ อีกหนึ่งคนที่น่าสนใจคือแมทธิว ริชาร์ดสันครับผู้นำรอบแรกจากอังกฤษรอบนี้ทำอีเวนพาร์ 72 สกอร์รวม 9 อันเดอร์พาร์ 135 อยู่อันดับ 2 ร่วมกับ ซอโมนักกอล์ฟชาวสิงคโปร์เชื้อชาติเมียนมาครับที่ทำเพิ่มอีก 4 อันเดอร์พาร์ 68 จากผลงาน 4 เบอร์ดี้ไม่เสียโบกี้นะครับโดยมีชาวลิตพลาผล นักกอล์ฟจากชลบุรีอยู่อันดับ 4 เก็บอีก 2 อันเดอร์พาร์ 70 ครับสกอร์รวม 8 อันเดอร์พาร์ 136 และมาดานมามัดจากสิงคโปร์ อยู่อันดับ 5 ครับจากสกอร์รวม 7 อันเดอร์พาร์ 137 นะครับ สำหรับการแข่งขันในวันนี้ ซึ่ง เริ่มสตาร์ทไปแล้วตอน 7 โมงนะครับกลุ่มผู้นำนี่ก็ออกสตาร์ทเล่นในเวลา 8 โมงครึ่ง มีถ่ายทอดสด ให้แฟนๆกอล์ฟได้รับชมด้วยนะครับทาง Facebook Fanpage ไทยซีเนียร์ PGA สมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพอาวุโสไทย นะครับก็ติดตามชมการถ่ายทอดสดกันได้นะแชมป์นี่รับ trophy แล้วก็เงินรางวัล 240,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเรื่องราวของเทนนิสนะครับ เมื่อวานนี้เป็นการแข่งขันเทนนิส รายการ เพื่อความชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 85 ประจำปี 2568 ครับ ชิงเงินรางวัลรวม 1 ล้านบาทที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานีนะครับ เมื่อวานนี้เป็น รอบคัดเลือก วันสุดท้ายครับ ปรากฏว่าแชมป์วริศสอนบุตรนาคครับ นักหวดจากกรุงเทพ เจ้าของเหรียญทองประเภทชายเดี่ยวซีเกมส์ครั้งที่ 28 ที่สิงคโปร์ โชว์ฟอร์มการหวดที่ดุดันครับ เอาชนะชาคริตมูฮัมหมัดจากกทมครับ โดยไม่เสียแม้แต่เกมเดียว ชนะไป 6-0 6-0 ครับ ส่งผลให้วริศคว้าสิทธิ์ผ่านเข้ารอบ main draw ในประเภทชายเดี่ยวครับ โดยรอบแรกจะพบกับธนภักดิ์ตรีสัตยกุลจากนครปฐมนะครับ ด้านพีรพัฒน์ เด็ดทองหลางครับ อดีตเยาวชนไทยจากสมุทรปราการต้องออกแรงหวดถึง 3 เซตครับ ก่อนเฉือนเอาชนะสิริพงษ์ครับประสิทธิ์จากกทม 2-1 เซตนะครับ พีรพัฒน์ ก็ผ่านเข้ารอบ main draw ไปเจอกับ ธนกร มือวางอันดับ 7 จากกทมในรอบแรกประเภทชายเดี่ยวนะครับ ส่วนผลประเภทชายเดี่ยวรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายของคู่อื่นก็จะมีธรรมะ โคสิริครับชนะธินพัฒน์เทียนทวัฒน์ มีณัฐวุฒิโพสุดครับชนะพงเพชรพ่วงพันธ์2 เซตรวดนะครับปวรุษ ยานสมบัติชนะ ณัฐวัฒน์ จุนวิชิต 2 เซตรวด วิทยาพันธ์ชมภูวนิชกุลครับชนะ ปุญญชัด สุนทรประกาศิทธิ์ 2-1 เซต วาริศโรจน์เลิศบันธนาวงศ์ครับชนะธนัทพัฒน์ ชนะธนัทพลสง่าเพิ่มพูน2เซตรวด แล้วก็ปณธรสุขสดครับชนะ ชยานินชิดปรีชาชัย2เซตรวด นะครับ ไปดู เรื่องอื่นๆกันต่อนะครับ ไปดู เรื่องของฟุตบอลกันบ้างดีกว่านะครับเมื่อวานนี้มี ตัวแทนสโมสรของไทยลงสนามในการแข่งขัน AFC Champions League 2 ก็คือฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ถ้วยรอง 2 ทีมด้วยกันนะครับ ไปเช็คผลกันครับว่า ทีม Bangkok และทีม BG เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เมื่อวานนี้ทีม Bangkok ลงสนามก่อนนะครับ ก็บุกไปเยือนเซลังงอ FC ที่ เปตาลิงจาย่า ที่ประเทศมาเลเซียนะครับ เกมนี้ทั้ง2ทีมเปิดหน้าสร้างเกมรุกบุกเข้าใส่กันทันทีครับแต่ว่าแค่10นาทีครับทางอีเลียสอัลฮาฟ หลุดเข้าไปยิงในกรอบเขตโทษให้แบงคอกขึ้นนำก่อน 1-0 ครับ ก่อนที่นาทีที่15มูเซนอัลกาซานียิงพาแข้งเทพหนีห่าง 2-0 นาทีที่23ครับทางคริกอร์โมราเอสครับยิงให้เจ้าบ้านตามมาเป็น 2 นาทีที่ 24 อิเลียส อัลฮาฟครับยิงประตูที่ 2 ของตัวเอง พาแข้งเทพหนีไปเป็น 3-1 นาทีที่ 39 เซลังงอต้องเหลือผู้เล่นเพียง 10 คนครับเมื่อฮาริสไฮคาวทำฟาวเซยะคุโนริที่กำลังจะหลุดเข้าไปยิงทำให้ผู้ตัดสิน แจกใบแดงเลยครับไล่ออกไป ครึ่งหลังแม้ว่าแบงคอกจะมีผู้เล่นมากกว่าแต่ไม่พยายามสร้างเกมบุกเพื่อทำประตูเพิ่มนะครับ กระทั่งนาทีที่ 73 เซลังงอได้ขึ้นเกมบุกคริกอร์โมราเอสได้ยิงในกรอบเขตโทษแม้ว่าบอลจะติดเซฟผู้รักษาประตู แต่บอลก็ กระดอนไปเข้าทางอาลิฟอิสวานครับตามซ้ำเข้าไปก็พาเจ้าบ้านไล่มาเป็น2-3 นาทีที่ 84 ครับแบงคอกได้ลุ้นจากลูกเตะมุม ฟิลิปไมอาได้หม่งเข้าไปครับ ทำให้ แข้งเทพถล่มเซลังงอ FC ไป 4-2 เลยนะครับประเดิมเก็บ 3 แต้ม แล้วก็ได้โบนัส ที่เก็บชัยชนะได้อีก 50,000 เหรียญสหรัฐ หรือว่า ตีเป็นเงินไทยนี่ 1.5 ล้านเลยนะครับ โดย หลังจบเกมครับทางโค้ชแบน ทศตวรรณศรีปานนะครับกุนซือของแบงคอกก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเกมนี้เนี่ยค่อนข้างเล่นยากครับช่วงแรกแบงคอกอึดอัดพอสมควร แต่ก็รู้จุดแข็งของเซลังงอดีครับ แม้ว่าเราจะวิเคราะห์การเล่นของเซลังงอมาก่อนแต่ว่าในการ เล่นเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนวิธีการนะครับ โดยเฉพาะช่วง 15 นาทีแรกเนี่ยเราก็ต้องปรับเกมรับให้ลงตัวที่สุด ต้องชมนักเตะที่มีวินัยในเกมรับที่ดีครับกระทั่งแบงคอกมีจังหวะโต้กลับจากการที่เซลังงอดันลายเกมรับขึ้นสูง ซึ่งเป็นแผนที่แบงคอกเตรียมเอาไว้แล้วก็ได้ประตู 2-3 ลูกทำให้เกมง่ายขึ้น นะครับ หลังจากนำห่างดูเหมือนว่าจะเล่นง่ายขึ้นครับดูเหมือนว่า นักเตะ ขาดแรงจูงใจยิ่งเมื่อคู่แข่งเหลือผู้เล่น10คนขณะที่แบงคอกนำ 3-1 เนี่ย ทำให้ผู้เล่นขาดแรงกระตุ้นไปบ้างนะครับอาจจะเป็นเพราะใน 3-4 เกมข้างหน้าจะต้องลงสนาม2วันครั้ง3วันครั้ง ทำให้ มีความกังวลเรื่องความฟิตครับเลยทำให้ขาดแรงจูงใจไปบ้างในเกมนี้ แต่ก็ต้องบอกว่าขอบคุณนักเตะที่ช่วยให้ แบงคอกเก็บชัยชนะแล้วก็เอา3แต้มกลับบ้านได้ ส่วนการหมุนเวียนนักเตะเพื่อรักษาความสมบูรณ์ของผู้เล่นเอาไว้ มีส่วนกับเกมนี้พอสมควรครับเนื่องจากช่วงครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ย แบงคอกปรับปรุงอย่างต่อเนื่องในเรื่องเกมรับที่จะรับมือกับเซลังงอ ซึ่งไม่ใช่ง่ายครับว่า จะเล่นได้ลงตัวตามแผนที่วางเอาไว้แต่ว่าหลังจากเซลังงอเหลือ10คนแบงคอกก็มีประตูนำห่างเลยดูเหมือนคุมเกมได้นะครับ ก็ต้องชมเซลังงอว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว โค้ชแปนบอกว่าเห็นพวกเขาเล่นตั้งแต่ปีที่แล้วและปีนี้พวกเขาพัฒนาขึ้นเยอะมาก รวมถึงเกมนี้พวกเขาได้เล่นในบ้าน ถึงแม้พวกเขาจะเหลือผู้เล่น10คนแต่ด้วยศักยภาพของผู้เล่นประกอบกับผู้เล่นน้อยกว่า และความกระหายที่จะวิ่งทำให้พวกเขาสามารถโจมตีจุดอ่อนของเราได้ทำให้เราโดนยิงลูก 2-3 ไป นะครับอ่ะ ก็ถือว่าเก็บชัยชนะได้อย่างยอดเยี่ยมครับ สำหรับ Bangkok United ส่วน BG ปทุมยูไนเต็ดเมื่อวานนี้เล่นที่ ปทุมธานีสเตเดียมรังเหย้าของตัวเองนะครับเจอกับโปฮังสตีลเลอร์จากเกาหลีใต้ เริ่มเกมมาทั้งสองทีมเนี่ยพยายาม เปิดเกมรุกเข้าใส่ครับ เกมผ่านไปครึ่งชั่วโมงยังยิงกันไม่ได้นะครับ ก็เสมอกันอยู่0-0 ช่วงท้าย ก่อนหมดครึ่งแรก4นาทีครับทางทีมเยือน เดินหน้าบุกกดดันแล้วก็เป็นอีดงยอบครับได้โอกาสตวัดบอลยิงเข้าไปพาโปฮังสตีลเลอร์ นำ BG ปทุมยูไนเต็ด 1-0 ครึ่งหลังเจ้าถิ่น BG ที่สกอร์ตามหลังก็พยายามเร่งเกมนะครับหวังจะเอาประตูคืนแต่ว่ายิงไม่ได้ครับแล้วก็จบเกม แพ้ไป0-1นะครับทำให้ โปฮังสตีลเลอร์ครับทีมจากเกาหลีใต้ก็เก็บ3คะแนนเต็มไปนะครับ หลังจบการแข่งขันทางโค้ชง้วนสุรชัย จตุรภัทรพงศ์ นะครับก็ ให้สัมภาษณ์ ตามตำแหน่ง นะครับตามตำแหน่งเฮดโค้ชแต่จริงๆทาง BG เนี่ยคุมทีมโดยโค้ชบอยสุประชัยคมศิลป์ นะครับแต่ว่าทางโค้ชง้วนมี pro license นะครับก็เลย ต้อง ให้สัมภาษณ์ตามตำแหน่งไปนะครับซึ่งโค้ชง้วนก็ได้เห็นภาพรวมของทั้งเกมเหมือนกันแหละนะครับโค้ชง้วนก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าครึ่งแรกเนี่ย เป็นเรื่องของแท็กติกมากกว่านะครับ ที่ ทำให้ทีมโดนนำนักกีฬาก็ ลงมาเล่นตามที่โค้ชต้องการแต่อาจจะเดินเกมได้ไม่ดีเท่าในครึ่งหลังนะครับ ครึ่งหลังเนี่ยจะเห็น ความแตกต่างเลย นะครับ แล้วก็ทาง BG ก็สร้างโอกาสได้แต่ยิงไม่ได้นะครับ ก็ต้องชม นักเตะที่พยายามอย่างเต็มที่ นะครับในการที่จะ ลุ้นทำประตูตีเสมอนะครับ นัดนี้ ถ้าชนาธิปสงกระสินสมบูรณ์ก็คงจะได้เป็น11คนแรก นะครับแต่นี่ไม่สมบูรณ์ก็เลย เป็นตัวสำรองนะครับ ก็ ต้องพยายามใช้แบบทนุถนอมนะครับสำหรับชนาธิป อีก5เกมที่เหลือในรอบแบ่งกลุ่ม ทางโค้ชง้วนบอกว่า ต้องชนะ สัก4เกมนะครับหลังจากแพ้ไปแล้ว ต้องชนะทีมอย่างคาย่าอย่างแทมปิเนสนะครับส่วนไปเยือนโปฮังนี่ก็ต้อง พยายามเล่นให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าโปฮังนี่เป็นทีมแกร่งจากเกาหลีใต้ นะครับในบ้านเราแพ้ไปแล้วไปเยือนก็ต้อง พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ส่วน ข่าวสุดท้ายนะครับวันนี้ไปดูความเคลื่อนไหวของ นักกีฬามวยสากลทีมชาติไทยกันหน่อยครับที่เก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีนะครับล่าสุดมีการเปิดตัว17กำปั้น ชุดลุยศึกซีเกมส์ในเดือนธันวาคมนี้ออกมาแล้วนะครับ แบ่งเป็นนักชกชาย9รุ่นแล้วก็นักชกหญิง8รุ่นครับ นักชกชายก็จะมีรุ่น48กิโลกรัมครับทิติวัฒน์ โพล่งอุไร รุ่น51กิโลกรัมทิติสันปั้นโหมด รุ่น54กิโลกรัมธนรัตน์แสงเพชร รุ่น57กิโลกรัมสราวุธสุขเทศ รุ่น60กิโลกรัมศักดารวมธรรม รุ่น 63.5 กิโลกรัมกุณาทิพย์ปิดนุช รุ่น69กิโลกรัมบรรจงสินสิริ รุ่น75กิโลกรัมวีรพลจงจอหอและรุ่น80กิโลกรัมจักรพงษ์ยมโคตร ขณะที่นักชกหญิง8รุ่นคือรุ่น48กิโลกรัมครับทิพย์สัจจายอดวารี รุ่น50กิโลกรัมจุฑามาศรักสัตว์ รุ่น54กิโลกรัมณัฐนิชาจงโปร่งกลาง รุ่น57กิโลกรัมปุณรวีรื่นรส รุ่น60กิโลกรัมอภิสดาทันท่าหวา รุ่น63กิโลกรัมธนัญญาสมนึก รุ่น66กิโลกรัมจันแจ่มสุวรรณเพ็งแล้วก็รุ่น70กิโลกรัมใบสนมณีก้อน นะครับก็จากรายชื่อที่ออกมา มี7นักมวยสากลที่เพิ่งได้ชกซีเกมครั้งแรกนะครับโดยทุกคนก็ตื่นเต้นและอยากจะคว้าเหรียญทองนะครับทั้งธิติวัฒน์ โพล่งอุไรทิติสันปั้นโหมด ศักดารวมธรรม ทิพย์สัจจายอดวารีณัฐนิชาจงโปร่งกลาง อภิสดา ทันท่าวะแล้วก็ธนัญญาสมนึกด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกัน นะครับสำหรับ นักมวยไทยในซีเกมส์วันนี้นะครับเดี๋ยวจะไปเก็บตัวที่จีน2สัปดาห์แล้วก็จะมีไปชกที่ฟินแลนด์ แล้วก็จะไปอุซเบย์ด้วยเพื่อสร้างความแข็งแกร่งก่อนชกซีเกมส์นะครับ และนี่คือทั้งหมดของเกาะกระแสกีฬาไทยในวันนี้ครับเวลาหมดแล้วผมนนท์รัศมีวิมลดารากรขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เกาะกระแสกีฬาไทย ดำเนินรายการโดยนนท์รัศมี เต่าน้อย อัชราเชิดชู และเจ๋งทรงศักดิ์
ฟังออนไลน์ที่ fm99activeradio.com Facebook YouTube FM99 Active Radio ติดต่อโฆษณาโทร 02 201 6736
ต่อไปนี้สถานีวิทยุอสมทเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวจากสำนักข่าวไทยโดยกฤติยาสิน